หนังเรื่องนี้ถ่ายทำในกรุงเทพหลายแห่งนะครับ และแต่ละแห่งที่เอามาตัดใส่ในช่วงไตเติ้ลนั้นก็ ค่อนข้างจะสั้นๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นผลงานการกำกับของคุณทรนงศรีเชื้อ ชื่อเรื่องอุบัติโหดสร้างในนามพูนทรัพย์ฟิล์มนะครับ แล้วก็เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โรงหนังสยามศาลาเฉลิมกรุง แล้วก็วิลล่า ก็เมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ เรามีโอกาสได้ย้อนอดีตกลับมาดู ภาพสั้นๆ ของกรุงเทพมหานคร ถ้าใครดูแล้วเห็นสั้นๆแค่นี้จำได้ว่าที่ไหนก็ต้องเรียกว่ายอดเยี่ยมนะครับที่ จำได้ จริงๆถ้าจะหยุดคุยกันแต่ละภาพนี่นี่ชื่อหนังครับ สามารถหยุดคุยกันแล้วก็ เล่าถึงอดีตได้นะครับ เห็นชื่อป้ายซอย ก็จะรู้ว่าเป็นที่ไหน ก็ต้องเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษในการ ตัดฉากสั้นๆของคุณทรนงศรีเชื้อ เอามาทำเป็นไตเติ้ลซึ่งปัจจุบันแต่ละเส้นทาง ที่เห็นภาพที่เห็นผู้คนอาจจะไม่เปลี่ยนนะครับก็ ยังเยอะเหมือนเดิม นี่ขายลอตเตอรี่ตาบอดเห็นไหมครับ คนทำถนนเจาะถนนก็เจาะกันไป นี่โรบินสันนะครับเห็นไหมครับดูเขาทำ ต้องสังเกตจริงๆนะครับว่า เป็นหนังที่ไหน หนังเรื่องนี้จริงๆค่อนข้างหนักนะครับชีวิตค่อนข้างหนัก แล้วก็ดูแล้วก็ค่อย เป็นหนังสไตล์คุณ ทรนงศรีเชื้อซึ่งค่อนข้างจะดุนะครับแล้วก็ ดูชีวิตก็หนัก ดูสมัยที่ในโรงหนังดูแล้วชอบนะครับ หนุ่มเสกหรือว่าเสกสรรชัยเจริญนี่ เป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์พ่อเป็นตำรวจจราจร แต่ว่าชีวิตนี่ต้องเข้าไปพัวพัน กับผู้ร้ายนะครับอย่างที่เรียกว่าเป็น อุบัติเลยนะครับก็คือไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ หนังเขาก็ถ่ายทอดออกมาดีนะครับใครที่ ยังไม่เคยดู ผมว่าน่าจะลองดูนะครับจะได้เห็นฝีมือ ของคุณทรนงศรีเชื้อในยุคที่กำลังโด่งดังในยุคนั้นนะครับ นี่ครับดูวิธีการถ่ายทำหนังตัดสลับ ค่อนข้างสนุกนะครับดู ภาพแบบนี้แล้ว นึกถึงเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วจริงๆนะครับเพราะว่า หนังเรื่องนี้ตอนที่ดูในโรงหนังนี่ มันเหมือนเป็นหนังซึ่ง อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับใกล้ตัวเรามาก สถานที่ที่ทำในกรุงเทพที่ถ่ายทำในกรุงเทพ บางแห่งบางที่หรือว่าเกือบจะทุกที่นะครับที่เห็นนี่เคยนั่งรถเมล์ผ่านเกือบหมดนะครับ ก็ไม่นึกว่า คุณทรนงศรีเชื้อแล้วก็ตากล้อง คุณพิพัฒน์ จะเก็บรายละเอียดแบบนี้เอามาไว้ในฟิล์มหนังนะครับ แค่ดูตอนนี้นะครับเห็นรถเมล์ที่วิ่งรถเมล์นี่บางคันนี่ก็ ไม่วิ่งแล้วนะครับมินิบัสก็ไม่มีนี่คุณชนประคันจันเรืองนะครับแสดงเป็นพ่อ เป็นจราจรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งนะครับผมจะพยายามตัดที่เป็น location กว้างๆนะครับเพื่อให้เห็นบรรยากาศของกรุงเทพ นี่ครับหนุ่มเสกก็ถ่ายรูปเพื่อนนี่ครับ นี่คือเชิงสะพาน ตรงนี้เป็น พระปกเกล้า แล้วก็ถ่ายให้เห็นสะพานพุทธที่อยู่ด้านหลังนู้นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับสะพานพุทธ แม่น้ำเจ้าพระยา สวยครับ มุมกล้องที่ถ่ายก็สวย และนี่วิ่งขึ้นทางด่วน รถวิ่งขึ้นทางด่วนสั้นๆตัดสลับกับรถไฟ รถไฟสมัยนั้น สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่ ต้องวิ่งเข้าหัวลำโพงนะครับ เขาก็เดินคุยกันบนรถไฟเป็นนางเอกน้องใหม่ แล้วก็ตัดสลับกันไปมา location วันนี้ผมว่าใครที่อยากดูกรุงเทพในอดีตนะครับ สิ่งที่จะบอกว่าเป็นอดีตได้ก็คือบรรดารถราต่างๆที่วิ่งหรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์นะครับถึงจะ บอกได้ว่าเป็นอดีตนี่ดูปอเจ็ด สมัยก่อน <laughs> สายใต้ไปปากน้ำไปสำโรง นี่ครับ นี่ น่าจะวิ่งแถวแถวทางบางซื่อนะอย่างเงี้ยออกไปทางบางซื่อ ดูถ่ายรถไฟวิ่งโอ้โห อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยเฮ้ยชัยสมรภูมิ แล้วนี่ตอนจบนี่เขาเขียนขอบคุณตำรวจแทบทุกสถานีเลยนะครับซึ่ง น่าจะเกี่ยวข้องกับการจราจรมากกว่า เพราะว่าถ่ายทำดูครับสถานที่ถ่ายทำโรงเรียนต่างๆเยอะเลยนะครับแต่ว่าดูในหนังไม่สามารถที่จะแยกออกมาได้แต่ละส่วนนะครับว่าอยู่ตรงไหนมั่งนะครับ นี่คุณชนประคันสายยี่สิบเก้ารถเมล์เล็กไม่มีแล้วนะครับ ดูครับสถานที่ถ่ายทำเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดเพียงแต่ว่า ถ้าเอาไปแยกเป็นส่วนๆนี่บางบางส่วนนี่เห็นแค่สองวิสามวิเท่านั้นแหละครับ เอาละครับอุบัติโหด สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จากฝีมือของคุณธรรงค์ศรีเชื้อ หมดเพียงเท่านี้ครับ